สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้กับผมในช่อง ZeNithX กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 579 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมซากุระนั่นเองนะครับ ตามตารางเนาะถูกเลื่อนมาเป็นวันที่ 3 นะครับ มีนาคม วันนี้ก็วันที่ 3 มีนาคมแล้วนะครับ ก็คือ มันจะมีแบบประมาณ5 อย่างนะครับที่ให้เราทำนะครับ อันแรกก็จะเป็นภารกิจนะครับ ถ้าเล่นก็ขออภัยส่วนเสียงรบกวนนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ก็โอ้ย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะ ถ้าเราเล่นอะไรมันจะเป็นภารกิจเราก็จะมารับได้นะครับ แล้วก็สวนซากุระตรงนี้ก็คือ เหมือนหลาย ๆ กิจกรรมเลยนะครับ ก็คือเราตีเราจะได้แบบพวกซากุระมานะครับ ก็จะมีทั่วไปแล้วหมดยากนั่นเอง นะครับก็จะได้ของมานะครับ แล้วก็ตั๋วตรงนี้ได้จาก ภารกิจก็เอามาเล่นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ของขวัญซากุระก็คือเอาซากุระที่เราได้จากการสู้เนี่ยมาสุ่มนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้นะครับ ตาระดับ 2 นะครับ ก็คือสามารถเอาไปอัพได้เลยนะครับ ก็ผม ในเซิร์ฟ 574 ผมก็น่าจะเอาไปอัพให้ซอมบี้แมนนะครับ ก็ พลังก็น่าจะขึ้นอีกเยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวขอจัดทีมก่อนนะ ฟูครับ โซนิกครับ โกครับ อ่ะ คอนี้แล้วกัน ไปครับเสีย 10 จุดนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ข้ามไม่ได้ครับรอ3 วิครับ มันก็ผ่านได้ชิวๆอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น ID ใหม่ๆนะครับ โอเค เล่นจบได้ตั๋วด้วยนะ ได้ตั๋วอีก5 ใบก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เนาะ ก็ต้องรอโซนิกแม่งฝังสี่เงาอ่ะ ฝังเสร็จพอดีอ่ะไม่ได้กดข้าม โอเค แล้วมันมีดับคูณ2ไหม ดับคูณ2อ่ะ นี่ไง ถ้ามีดับคูณ2มันจะได้เยอะนะครับ เนาะ มันจะได้เยอะของมันจะได้ซากุระมาเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนั้นก็เป็นกิจที่ดีนะครับ เป็นกิจของม่วงที่ดีเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับผมนะ ดีจริงๆเห็นไหม มันก็จะ drop เพิ่มขึ้นมานะ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะคุ้มนะครับ ตัวนี้ก็จะได้อีก แบรมไป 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 กดไปอีก นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้อะไรบ้างก็มิ้นมาบอกกันได้นะครับผมนะ ว่าเกลือหรือไม่เกลือเนาะสำหรับกิจนี้เนาะ สำหรับผม ผมไม่เกลือตลอดอะเกลือทุกกิจนะครับ เกลือทุกกิจนะสำหรับผมนะ เกลือทุกกิจกรรมนะครับแหม บิสคิง ชึบ เอ้ยเลื่อนดูอะไรเนี่ย ไป ยุงครับ ต่อไปยุงนะ ต่อไปก็เป็นยุงร่างดำ ยุงร่างดำ โอ้เด็กแบบเสียงดังจัดเลย คนดูขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี่ โอเค ตรงนี้ก็ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นไง ได้ มาอีกดอกบัวบาน <laughs> มันคือดอกอะไรวะ มันใช่ซากุระเหรอเนี่ย ใบซากุระเป็นงี้เหรอ <laughs> ใบซากุระมันเป็นงี้เหรอ ผมไม่รู้นะ ไปครับผมฝังสี่เงาไป ชึบ โอเคนะครับ แล้วก็ถึงฟูบุกิแล้ว ซึ่ง ทำไมดาบมันเยอะจังวะคนดู โอ้ ดาบมันเยอะเกินนะครับ สำหรับใครที่ดองป่องม่วงไว้ก็มาเล่นกิจนี้ได้เลยนะครับ ก็คือดีนะครับ คือดีงามเลยนะครับผมนะ เดี๋ยว ID 574 ของผมก็พลังน่าจะเยอะอะ เซิร์ฟผม 574 เซิร์ฟผมก็คือพลังเขาน่าจะเยอะแบบ ขึ้นกันมากๆเลยอะนะ ผมดูทรงแล้วอะ คือแบบผมน่าจะโดนทิ้งห่างอีกแล้วอะนะ ลำพังก็อยู่อันดับ 70 กว่า นะสำหรับ ID สายฟรี ชื่อปลดรับไปนี่ครับ มันก็ถ้าเราเล่นครบแล้วเนี่ย มันก็จะปลดล็อกด่านยากขึ้นมานะครับผมนะ อ๋อ ประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ฝึกตรงนี้ได้นะครับ ไม่รู้ว่า ฝึกอะไร เดี๋ยวผมจะลอง จัดทีมดูนะ เป็นหน้ากากหวาน เป็น G4 เป็นนี่ครับ ฮิวไฟเฟรม J Not Golden Ball ไป ทีมอันนี้ก็ใส่ทีมหลักไปเลย ฟุโซ อย่างนี้ อย่างนี้ ใช้คอบา ลองดูก่อนนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะ สำหรับตรงนี้ โอ้โห ก็จะมี 2 ทีมนะ ปึ้มครับ ลองข้ามนะครับ แล้วก็จะไป สนามที่2เลย นะครับ ก็จะทำ damage นั่นเองอะ ทำ damage ไม่รู้ว่าทำ damage เสร็จมันจะได้อะไรนะ มันเป็นการทำ damage เนาะ ฝังสี่เงาไว้ปื้บ หรือว่าเป็นการฆ่าให้ตาย อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มันจะเป็นการทำ damage เฉยๆหรือเปล่านะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็เล่นจบจะได้ซากุระมาด้วยนะครับ อุ้ยก็ทำ damage ให้มันลดไปนี่หว่า ประมาณนั้น โอเคไหนผมลองมาสุ่มดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับ160นะครับได้8ครั้งเอง โอเคครับก็ เป็นอะไรที่เกลืออีกแล้วนะครับ เช่นเคยเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่เนี่ย เดี๋ยว นี่ครับมันก็จะนี่เห็นไหมถ้าเราทำภารกิจตามที่มันบอกเสร็จเราก็จะได้รับเนาะประมาณนี้นะครับ กดรับทั้งหมดไปนะครับผมนะ นี่เป็นไง แล้วก็นี่ครับกิจกรรมเดินทางเนาะก็ไม่รู้ว่าทำยังไง สะสมทีละ100กระป๋องเนี้ย ครับสุ่มไปอีก5ครั้งแล้วกันนะครับ มา เชี่ยของอุปกรณ์สีส้ม เอาเรื่องเอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่นะ บึ้ม เดี๋ยวขอแคปทำปกก่อนแล้วกันนะครับ ชึบ ไปลุ้นกันไปด้วยกันครับ ปื๊บมา หมวกลำลองโอ้โห โอ้คนดูผมไม่ไหวว่ะกับเกมนี้ มันเกลือจริงๆนะมันเกลือจริงๆต่ออัปเดตพลังนะตอนนี้ก็อยู่อันดับที่17นะ ก็คือมันเกลือจริงๆอ่ะผมรับไม่ไหวผมรับไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ย โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมุ่งสู่ 1,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับ